นิทานไทย
ดินสอสีมหัศจรรย์
ฉันไม่ได้เป็นคนควบคุม แน่นอนไม่ใช่นาย นายปล่อยให้พวกมันควบคุมตัวนายเอง เกิดอะไรขึ้นกับพวกมันกับฉัน ความกลัวของนายให้พลังพวกมัน แต่ฉันช่วยได้ แค่บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อ3 สัปดาห์ก่อนมีงานแสดงงานของศิลปินรุ่นเยาว์ที่โรงเรียน และฉันต้องแสดงผลงานชุดความเหงายุคใหม่
ทราวิส พวกนี้มันน่าเบื่อมาก ศิลปะน่ะควรที่จะส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจ
แต่ผมอยากแสดงให้เห็นว่าผู้คนรู้สึกยังไง
ศิลปะชั้นสูงไม่เกี่ยวกับการแสดงออกส่วนตัว แต่เป็นเรื่องทักษะฝีมือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราให้กำลังใจเกินไปสร้างสรรค์แบบไม่มีพื้นฐานน่ะนะ
ดูเหมือนมีคนอยากให้ช่วยนะ ผู้ใหญ่เก็บงานของฉันลงไป บอกว่ามันไม่เหมาะกับการใช้ในโรงเรียน พวกเขาพยายามควบคุมงานของนาย เหมือนที่พวกมันพยายามควบคุมนาย แทรวิสอย่าฟัง พลังในความเจ็บปวดนี้ ถ้าหากเราใช้มันได้ล่ะ ฉันไม่อยากนึกถึงมัน และจะเข้านอนแล้ว อย่าพึ่งดีกว่า ทำไมไม่เขียนใหม่ล่ะ ไปที่อาร์ตคลับพบซาร่าคนที่นายชอบทำตัวปกติ ฉันจะไม่ให้อดีตมาหลอกหลอนนาย ทำยังไง ให้ความทรงจำพวกนี้กับผู้ชมที่คู่ควร ทรวิสความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่เอามาทำร้ายกัน
บางความทรงจำก็เหมือนสีน้ำ ไม่ว่าคุณจะระวังแค่ไหน มันมักจะทิ้งคราบไว้บนสิ่งที่มันสัมผัส
มันยังเกิดขึ้นอยู่เลย อยากพูดถึงมันไหม ฉันจะไปคลับสายแล้ว ไปเลย ที่เหลือให้ฉันจัดการเอง ไหนๆแล้ว ใครจะเข้าใจความเจ็บปวดของนายได้ดีกว่าตัวนายที่แสน perfect ถึงเวลา ขอคืนสิ่งที่เป็นของฉัน ดินสอสี ฉันลืมมันไว้ที่เขา นายลืมมันไว้ที่เขา ไงซาร่า ฉัน
มีอะไรเหรอ
ตลกดีนะ เธอชวนฉันจะไม่ได้เหรอ เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับแบรนดอนล่ะ
ฉันไม่เคยคุยกับนายมาก่อนน่ะ แล้วฉันไม่รู้จักแบรนดอนด้วย พยายามได้ดีนะ
โทษที ฉันผิดเอง ฉันมันแย่ เกิดอะไรขึ้น เปล่านี่ เราสบายดีใช่ไหม เหมือนทุกที เราจำสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งก่อนได้ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ตอนเธอให้พลังกับคนสุดแสน perfect เธอสูญเสียตัวตนไป และตอนนี้เขาค่อนข้างยุ่งกับพลังพวกนั้นอยู่
แทรวิสความทรงจำงานแสดงศิลปะดูโทรศัพท์นายสิ มันไม่ใช่แบบนี้นี่นะ มันไม่ใช่ เขาว่าทุกอย่างใหม่หมด ใช้ดินสอสีไม่ใช่เปลี่ยนแปลงปัจจุบัน แต่อดีตด้วยแล้วทำไมพวกเขาถึงกลัวฉันกลัวนายที่สุดแสน perfect ทำอะไรกับคนที่ทำร้ายนายล่ะ เราต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ก่อนที่เขาจะวาดอย่างอื่นขึ้นไหมนั่นเหรอ ก่อนที่ฉันจะลืมว่าตัวเองเป็นใคร กลับมาแล้วเหรอ นายชอบสิ่งที่ฉันทำกับชีวิตเราไหม
บางครั้งโลกที่น่ากลัวที่สุดคือโลกที่ให้ทุกสิ่งในสิ่งที่เราต้องการ ลูกรักเราตัดสินใจว่าลูกควรหยุดเรียนและโฟกัสกับงานศิลปะของลูก
เราคิดผิดที่สงสัยในตัวลูก แม่ฮะพ่อฮะ นี่ไม่ใช่พวกเขาพวกเขาไม่มีวัน พวกเขาอยู่ในโลกที่ perfect โลกของเรา ขอร้องละแทรวิสอย่าว่าฉันไม่มีชีวิตฉันขอโทษที่เคยสงสัยในพรสวรรค์ของนาย
งานของนายคือทุกสิ่งนายคือทุกสิ่ง เราควรใช้ทุกช่วงเวลาด้วยกัน
สังเกตไหมว่าไม่มีใครเลยที่กระพริบตา เอาแต่เชิดชูนาย เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องศิลปะเลยสักนิดมันคือการควบคุม มันคือการเคารพ ฉันให้ทุกอย่างที่นายเคยอยากได้ นายทำอะไรกับพวกเขา ทำให้พวกเขาดีขึ้นอยู่ในการควบคุม perfect นายทำให้พวกเขาเป็นนักโทษเหมือนที่นายกำลังจะเป็น ฉันคือนายที่สุดแสน perfect ไม่ นายคือความกลัวของฉันความไม่ปลอดภัย ความต้องการควบคุมทุกอย่าง เพราะฉันกลัวที่จะเป็นตัวจริง ฉันทำให้พวกเขารักนายได้ แต่พวกเขาก็ไม่ใช่ตัวเองและฉันก็ไม่ใช่ตัวเอง และนั่นไม่ใช่ความรักศิลปะไม่ใช่การควบคุมมันคือ ชีวิต ไม่นายให้ทุกสิ่งกับฉันที่นายต้องการ ฉันจะไม่ปล่อยให้นายทำพังแน่ความ perfect ไม่ใช่ของจริงของจริงนั้นดีกว่า ฉันจะวาดทุกอย่างขึ้นใหม่ฉันจะเขาไม่ใช่นายไม่มีวัน ก็แค่สิ่งที่นายวาดไว้ที่นายคิดว่าอยากจะเป็น และฉันไม่ต้องการเขาอีกต่อไป ไม่มีฉันนายก็ไร้ค่า ไม่ฉันคือทุกสิ่งจากความไม่ perfect ของฉัน
บางครั้งการทำลายบางอย่างคือหนทางเดียวที่จะทำให้สมบูรณ์อีกครั้ง
ไม่ได้นะนายจะทำลายทุกอย่าง ทุกอย่างที่นายควบคุม บางครั้งงานที่ยากที่สุดคือการปล่อยมันไป พวกนั้นคือส่วนหนึ่งของนายนะแทรวิสนายตัวจริง แจ็คไม่นะอย่าไป ฉันไม่ไปไหนหรอกก็แค่อยู่ข้างในที่ที่ฉันเคยอยู่เวทมนต์ของจริงไม่ได้อยู่ที่ดินสอสีหรอกแทรวิสมันอยู่ข้างนอกนั่น
ทราวิสคุยได้ไหมจ๊ะ
เข้ามาสิฮะ ลูก เราได้คิดเรื่องงานศิลปะของลูกพ่อฮะผม
คือว่าเรากลัว ว่าลูกปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกแต่ว่าบางทีลูกกำลังพยายามให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างแทนนะ
พ่อเข้าใจแล้วเหรอ ไม่เสมอไปลูก แต่เราจะพยายาม นั่นคือสิ่งที่ครอบครัวทำพยายาม
โปรแกรมศิลปะที่โรงเรียนพวกเขาจะเปิดรับการส่งผลงานอีกครั้งนะ
ผมคิดว่าพร้อมที่จะแสดงอย่างอื่นที่สมจริง
ไง ได้ข่าวว่านายส่งด้วยเหรอ
ใช่มันเกี่ยวกับ ค้นหาความงามในความไม่สมบูรณ์
ว่ากันว่าศิลปินทุกคนสอดแทรกความเป็นตัวเองในผลงานทราวิสเรียนรู้ว่าเวทมนต์ไม่ได้ทำให้ทุกอย่าง perfect แต่สร้างความสงบด้วยความไม่สมบูรณ์ที่งดงาม
ขอบใจนะแจ็ค